ธุรกิจแรกนะครับที่ทีมงาน Business Intelligence นั้นจะพาคุณผู้ชมไปเจาะลึกนะครับว่าเขามีรูปแบบหรือว่ากลยุทธ์อะไรในการที่จะมารับมือการรวมตัวเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นั่นก็คือกลุ่มธุรกิจโรงพยาบาลนั่นเองครับจากกระแสข่าวการควบรวมกิจการของบรรดาโรงพยาบาลยักษ์ใหญ่หลายเจ้าด้วยกันนะครับนับตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมาก็เป็นเพียงฉากหนึ่งนะครับที่ส่งสัญญาณว่าผู้เล่นรายใหญ่หลายเจ้านั้นเขาพร้อมแล้วล่ะครับสำหรับการเปิดการค้าเสรีอาเซียนในครั้งนี้ครับ ข่าวที่สร้างความฮือฮาในวงการโรงพยาบาลในช่วงเวลาที่ผ่านมาคงหนีไม่พ้นเรื่องของการจับมือรวมกลุ่มของโรงพยาบาลยักษ์ใหญ่สองกลุ่มด้วยกันนั่นก็คือกลุ่มกรุงเทพดุสิตเวชการผู้บริหารเครือโรงพยาบาลกรุงเทพเจ้าของโรงพยาบาลสมิติเวชและ บี เอ็น เอช ที่มีคุณหมอปราเสริฐปราสาททองโอสถเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ กับอีกรายหนึ่งก็คือบริษัทประสิทธิ์พัฒนาผู้บริหารเครือโรงพยาบาลพญาไทและเปาโลที่มีคุณวิชัยทองแตงเป็นนายใหญ่เพราะทำให้มีเครือข่ายโรงพยาบาลมากที่สุดในประเทศไทยและมีขนาดของสินทรัพย์ใหญ่เป็นอันดับที่สองของเอเชียเป็นรองแค่โรงพยาบาลในออสเตรเลียเท่านั้น หลายปีที่ผ่านมาธุรกิจโรงพยาบาลพบกับการเปลี่ยนแปลงอยู่บ่อยครั้งโดยเฉพาะหลังเกิดวิกฤตการเงินในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ที่โรงพยาบาลจำนวนมากเกิดการเปลี่ยนมือเปลี่ยนผู้ถือหุ้นใหญ่และทำการควบรวมกิจการจนเกิดเป็นเครือข่ายโรงพยาบาลขนาดใหญ่เหลือผู้เล่นรายใหญ่เพียงไม่กี่รายเท่านั้น ซึ่งผู้บริหารทุกท่านนั้นล้วนตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าจุดประสงค์ก็คือเพื่อลดต้นทุนและเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันกับต่างชาติ จากกระแสการเปิดการค้าเสรีที่กำลังมาแรงทุกฝ่ายจึงต้องเร่งปรับตัวเพราะคาดว่าจะมีเม็ดเงินจากต่างชาติไหลเข้ามาซื้อกิจการอย่างต่อเนื่อง เพราะว่าบริษัทต่างชาตินั้นสามารถเข้ามาซื้อและถือหุ้นได้มากถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มากกว่าระดับปัจจุบันซึ่งกฎหมายกำหนดไว้ให้ถือได้เพียงแค่ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ส่งผลให้ขนาดของเครือข่ายธุรกิจในบ้านเรานั้นมีความสำคัญเพราะธุรกิจนี้จะไม่ใช่เป็นเพียงแค่การแข่งขันระดับประเทศหรือระดับภูมิภาคอีกต่อไปแต่จะเป็นเกมระดับโลกอย่างที่เคยเกิดขึ้นในอุตสาหกรรมธนาคารพาณิชย์ที่ธนาคารประเทศไทยขนาดเล็กหลายแห่งนั้นถูกกลืนโดยธนาคารต่างชาติเป็นที่เรียบร้อยไปแล้ว หันมาดูทางฝากฝั่งของโรงพยาบาลเอกชนขนาดเล็กในไทยที่มีอยู่ประมาณ สองร้อยห้าสิบถึงสองร้อยแปดสิบ แห่งกันบ้าง โดยส่วนใหญ่แล้วเป็นโรงพยาบาลที่ยังไม่มีเครือข่ายดังนั้นจึงมีความจำเป็นที่จะต้องปรับตัวมองหาพันธมิตรเพื่อพัฒนามาตรฐานบริหารจัดการรวมไปถึงพัฒนาเทคโนโลยีและบุคลากรเสริมจุดอ่อนและจุดแข็งของแต่ละราย แต่ความจริงแล้วถึงจะไม่มีการเปิดการค้าเสรีอุตสาหกรรมนี้ก็มีความน่าสนใจอยู่ในตัวแล้วเนื่องจากค่ารักษาพยาบาลในประเทศตะวันตกนั้นมีราคาแพงทำให้แนวโน้มผู้ป่วยต่างชาติจะมามองหาประเทศที่มีค่ารักษาพยาบาลที่ถูกกว่า ทำให้กลุ่มประเทศในเอเชียอย่างไทยสิงคโปร์และอินเดียเป็นจุดหมายปลายทางที่มีศักยภาพสูง และจะสร้างเม็ดเงินมหาศาลให้กับอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ตามมาอีกมากมายโดยเฉพาะการท่องเที่ยวของญาติๆของผู้ป่วย ปัจจุบันสิงคโปร์นั้นกลัวประเทศไทย เพราะโรงพยาบาลในไทยนั้นมีชื่อเสียงในต่างประเทศ ไม่เพียงแต่ศักยภาพของแพทย์ไทยที่มีมาตรฐานทัดเทียมกับนานาชาติ แต่คุณภาพของการบริการก็ชั้นยอด ในราคาที่มีความสมเหตุสมผลกว่า เพราะต้นทุนนั้นมีราคาที่ต่ำกว่า ว่ากันว่าค่าใช้จ่ายถูกกว่าในสหรัฐมากถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว และถูกกว่าในสิงคโปร์เกือบครึ่งหนึ่ง แต่ไทยนั้นยังขาดความพร้อมเรื่องภาษาและการส่งเสริมจากทางภาครัฐ ความตื่นตัวของธุรกิจโรงพยาบาลที่ผ่านมานะครับ ก็ถือว่าสามารถสร้างสีสันให้กับวงการธุรกิจได้อย่างมาก หากว่าบริษัทบางท่านหรือบางรายนะครับไม่สามารถปรับตัวได้ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือว่าประเทศไทยของเรานั้นจะเหลือบริษัทสัญชาติไทยที่เหลือจากการถูกกลืนกินจากบริษัทต่างชาติเพียงไม่กี่รายเท่านั้นครับ กลยุทธ์ในการทำธุรกิจในกลุ่มโรงพยาบาลนั้นยังมีความน่าสนใจอีกมาก สัปดาห์หน้าห้ามพลาดครับ